สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับช่องอุทัยทีวี แชนแนล นะครับ วันนี้มาย้อนรำลึกถึงโทรศัพท์สมัยเด็กๆกัน รุ่นที่เราจะนำมาเสนอและมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเจ้า nokia เจ็ดสองหกศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้รับการเปิดตัวนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือปี สองพันสี่ วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ด้วยราคาเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็มีจำหน่ายเพียงแค่ สอง สีเท่านั้นนะครับ ก็คือสีขาวที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสี ดำ แกนสีแดงนะครับ ตัวนี้นะฮะที่มีขายในประเทศไทย แล้วก็จะมี accessory ที่ ผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์นะครับ หรือแม้กระทั่งหน้ากากที่สามารถเปลี่ยนได้เองนะครับ รุ่นนี้ยังอยู่ในความทรงจำของเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวนี้กันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องจริงนะครับ เป็นเครื่องแท้ที่ผมมีอยู่เนาะ แต่ตอนนี้น้องได้จากเราไปแล้วนะครับ โดยสภาพโดยรวมนี่ก็คือยังสดสวยสดงดงามอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ที่มีกล้องแล้วก็คาดด้วยแถบอลูมิเนียมนะครับ มี พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ให้เราสามารถใช้งานการดีไซน์ในสมัยนั้นถือว่าเป็น fashion phone อีก สอง และ สาม ตัวนะฮะ ก็จะเป็น fashion phone เหมือนกัน ก็จะมีปุ่ม push to talk นะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็สายคล้องอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีลำโพงนะครับ มีอินฟราเรดรับส่งรายชื่อนะครับ ยังสามารถส่งข้อความอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็น ที่เสียบชาร์จ แล้วก็หูฟังสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นแบบเขี้ยวอย่างนี้นะฮะ ด้านบนก็จะมีลำโพงหูฟังลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็มีโลโก้หน้าจอประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม navigation ต่างๆ ดูลีลาลวดลายที่เขาทำขึ้นมาสิครับ มันช่างสวยงาม มีปุ่มต่างๆ ปุ่มรายชื่อสามารถตั้ง แล้วก็ปุ่มรับสายโทรออก ปุ่ม select ปุ่มเลือกต่างๆนะครับ สวยงามมาก เครื่องที่นำมาให้เพื่อนๆได้ดูนี้นะครับ น้องได้จากเราไปแล้วนะครับ จากกระตุ้นแบตเตอรี่ หรือว่าใช้ตัวกระตุ้นคีบที่ตัวขั้วแบตเตอรี่ของตัวเครื่องยังไงน้องก็ไม่คืนมานะครับ คงต้องเก็บไว้เพื่อที่จะโชว์อย่างเดียว แต่ยังไงเพื่อนก็สามารถ ไปซื้อหาได้ที่ AliExpress นะครับ อันนี้มีขายเป็นเครื่อง refurbish นะ แล้วก็ตามกลุ่มต่างๆใน Facebook ก็จะมีกลุ่มคนรัก nokia นะครับ กลุ่มมือถือคลาสสิก กลุ่มมือถือมือสองอยู่ สามารถหามาครอบครองแล้วก็เอามาไว้สะสมเป็นคอลเลคชันนะครับ ยังไงมีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะนำมือถือรุ่นไหนมาให้ดูกันอีกเพื่อให้หายคิดถึง สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ